สวัสดีครับ สาระกฎหมายบายทนายสันติวันนี้นะครับ ก็ จะมาตอบประเด็นข้อซักถาม สำหรับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ ที่สอบถามเข้ามาอย่างมากมายนะครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่อง คดีพรากผู้เยาว์นะครับ ว่าการพรากผู้เยาว์พรากเด็กนั้นมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ มีโทษจำคุกโทษปรับยังไงบ้างนะครับ แล้วลักษณะประเภทแบบไหนที่จะเป็นการพรากการพาไป นะครับ ติดตามรับชมรับฟังได้ในคลิปเลยครับ ต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้ เทคโนโลยีนะครับก้าวไกลนะครับ มีการติดต่อสื่อสารกัน มีการ คุยกันผ่านหน้าจอผ่าน ระบบ เทคโนโลยีผ่านโซเชียล โดยเห็นหน้าเห็นตากันไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถเห็นกันได้นะครับ ซึ่ง เด็กหรือผู้เยาว์อาจจะถูกล่อลวงโดยง่ายนะครับ กฎหมายก็เลยบัญญัติเกี่ยวกับลักษณะของการ คุ้มครองนะครับ เด็กผู้เยาว์คุ้มครองผู้ปกครองผู้ดูแลนะครับ ซึ่งคำว่าพรากผู้เยาว์นะครับพรากผู้เยาว์ผู้เยาว์ก็คือบุคคลซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ซึ่งจะบรรลุนิติภาวะก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นอายุ 20 ปีบริบูรณ์ หรือเมื่อมีการสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ การพรากผู้เยาว์นะครับ กฎหมายอาญานะครับ บัญญัติไว้ อยู่ 3 มาตรานะครับ เกี่ยวกับการพรากโดยเฉพาะนะครับ ซึ่ง ทนายจะขออนุญาตนะครับ เปิดตัวบทแล้วก็อ่านให้ฟังนะครับ จะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 317 นะครับ ผู้ใดปราศจากเหตุอันสมควรนะครับ พรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 6,000 บาทถึง 30,000 บาทนะครับ วรรค 2 นะครับ ผู้ใดโดยทุจริตซื้อจำหน่ายหรือรับตัวเด็กซึ่งถูกพรากตามวรรคแรกนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกเช่นเดียวกับผู้พรากนั้นนะครับ วรรค 3 นะครับ ถ้าความผิดตามมาตรานี้ได้กระทำเพื่อหากำไร หรือเพื่อการอนาจารนะครับ ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 40,000 บาทนะครับ อันนี้เกี่ยวกับการพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีนะครับ ส่วนมาตรา 318 นะครับ ผู้ใดพรากผู้เยาว์นะครับ อายุกว่า 15 ปีนะครับ กว่า 15 ปี แต่ยังไม่เกิน 18 ปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลนะครับ โดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วยนะครับ มาตรานี้คือเด็กอายุ กว่า 15 แต่ยังไม่เกิน 18 แต่เด็กนั้นไม่เต็มใจไปด้วย ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 10 ปีนะครับและปรับตั้งแต่ 4,000 บาทถึง 20,000 บาท วรรค2นะครับผู้ใดโดยทุจริตซื้อจำหน่าย หรือรับตัวผู้เยาว์ซึ่งถูกพรากตามวรรคแรก ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับผู้พรากนั้นนะครับ วรรค3นะครับถ้าความผิดตามมาตรานี้ได้ทำเพื่อหากำไร หรือเพื่อการอนาจารผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี และปรับ ตั้งแต่ 6,000 บาทถึง 30,000 บาทนะครับ ส่วนมาตรา 319 นะครับ ผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล เพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารนะครับ โดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วยนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 4,000 บาทถึง 20,000 บาท ผู้ใดโดยทุจริตนะครับ ซื้อจำหน่ายหรือรับตัวผู้เยาว์ซึ่งถูกพรากตามวรรคแรกนะครับ ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับผู้พรากนั้นนะครับ เกี่ยวกับการพรากจะบัญญัติไว้โดยคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งทนายจะ อธิบายลักษณะของ ถ้ามาตรา 317 นะครับ ลักษณะของการพรากเด็กอายุเด็กนะครับ อายุไม่เกิน 15 ปีนะครับ ส่วนมาตรา 318 จะเป็นการพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ไม่เกิน 18 ปี โดยเด็กไม่เต็มใจไปด้วย ส่วนมาตรา 319 จะเป็นการพรากผู้เยาว์เด็กอายุเกิน 15 ปีนะครับ แต่ไม่เกิน 18 ปี โดยเด็กนั้น เต็มใจไปด้วยนะครับ ก็มีอัตราโทษลดหลั่น ตามแต่พฤติการของคดีนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นตามมาตราดังกล่าว ลักษณะของการพรากผู้เยาว์นะครับ ก็เคยมีฎีกาตัดสินไว้นะครับ หลากหลายฎีกานะครับ ซึ่งทนายอาจจะอธิบายเกี่ยวกับ ความผิดฐานพรากก่อนนะครับ ความผิดฐานพรากเด็กหรือผู้เยาว์นั้นนะครับ ก็คือหมายถึงลักษณะของการพาหรือแยกเด็กหรือผู้เยาว์นั้นออกไปจากอำนาจปกครอง ดูแลของบิดามารดานะครับ ทำให้อำนาจปกครอง ดูแลของบิดามารดานั้นถูกรบกวนนะครับ หรือถูกกระทบกระเทือนโดยบิดาไม่รู้เห็นและยินยอมด้วย คือลักษณะเหมือนว่า เด็กอาจจะเต็มใจเด็กไม่เต็มใจ แต่บิดามารดาไม่เต็มใจไปด้วยนะครับ กฎหมายเขาคุ้มครอง ทั้งผู้เสียหายที่เป็นเด็กและก็ลักษณะของการคุ้มครองบิดามารดานะครับ ผู้ปกครองด้วยนะครับ ซึ่งก็มีฎีกาที่ตัดสินไว้มากมายนะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับฎีกาเรื่องจริงนะครับทนายจะยกฎีกา ปี 48 นะครับ เป็นฎีกา ที่ตัดสินไว้ ฎีกาที่ 848/48 นะครับ เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 317 วรรคแรกนะครับ ก็คือความมุ่งหมายของกฎหมายนะครับ ก็เพื่อให้คุ้มครองอำนาจปกครองของบิดามารดานะครับ และไม่คำนึงถึงระยะใกล้หรือไกลนะครับดังนั้นการที่จำเลยนะครับอุ้มผู้เสียหายที่ 1 ขึ้นไปบนบ้านพาไปห้องนอนแล้วกระทำชำเราผู้เสียหายที่ 1 ถือว่าจำเลยแยกสิทธิ ปกครองของผู้เสียหายที่2นะครับ ในการควบคุมดูแลผู้เสียหายที่ 1 โดยปราศจากเหตุอันสมควรนะครับ การกระทำของจำเลยเป็นการพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากผู้ปกครองหรือเพื่อการอนาจารนะครับ เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 317 วรรค 3 นะครับต่อมานะครับ จำเลยนำ อวัยวะเพศของจำเลยใส่อวัยวะเพศของผู้เสียหายที่ 1 และได้ความจากแพทย์ผู้ตรวจพิสูจน์ผู้เสียหายที่ 1 ว่าพบเยื่อพรหมจารีฉีกขาดดังนี้ แสดงว่าอวัยวะเพศของจำเลยได้ล่วงล้ำ เข้าไปในอวัยวะเพศของผู้เสียหายที่ 1 แล้วนะครับการกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานกระทำชำเราเด็ก อายุยังไม่เกิน 13 ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 วรรค 2 ส่วนจำเลยจะสำเร็จความใคร่หรือไม่ย่อมมิใช่สาระสำคัญนะครับ ซึ่ง ฎีกาปี 48 นี้จะเป็นการพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีนะครับและที่สำคัญคือเด็กนั้นอายุไม่เกิน 13 ปีด้วยและมีการกระทำชำเราก็จะผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 วรรค 2 ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกรณีที่เป็นผู้เยาว์นะครับเป็นผู้เยาว์กรณีตาม ฎีกาปี 41 นะครับฎีกาที่ 3767/41 นะครับ เป็นฎีกาเกี่ยวกับ เด็กอายุเกิน 15 ปีแต่ไม่เกิน 18 ปีและเด็กนั้นไม่เต็มใจไปด้วยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 318 นะครับ ฎีกานี้จะมีข้อเท็จจริงรายละเอียดคร่าวๆเหล่านี้นะครับคือจำเลยเป็นคนขับแท็กซี่นะครับพาผู้เสียหาย ไปถึงปากทางเข้าหมู่บ้านการเคหะบางพลีนะครับ ผู้เสียหายบอกจำเลยให้ขับรถไปส่งในหมู่บ้านแต่จำเลยกลับขับรถเลยไปโดยพูดกับผู้เสียหายว่า ขอควงผู้เสียหายไปเที่ยวบางแสน เมื่อจำเลยขับรถไปถึงบริเวณหน้าวัดหอมศีลจำเลยเลี้ยวรถกลับมุ่งไปทางกรุงเทพมหานคร และไปจอดอยู่ริมทางหน้าวัดหอมศีลซึ่งอยู่เลยเข้าทางหมู่บ้านการเคหะบางพลีประมาณ10 กิโลเมตร ระหว่างนั้นจำเลยได้ดึงตัวผู้เสียหายไปจูบแก้ม3 ครั้ง และพูดขอให้ผู้เสียหายยอมเป็นภริยาด้วย การกระทำของจำเลยที่ไม่ยอมเลี้ยวรถเข้าไปส่งผู้เสียหายที่หมู่บ้านการเคหะบางพลีนะครับ และขับรถเลยไปเพื่อกระทำอนาจารผู้เสียหายเป็นการพรากนะครับนี่เป็นการพรากฎีกาบอกว่าเป็นการพราก ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้เยาว์อายุกว่า15 ปีแต่ยังไม่เกิน18 ปีไปเสียจากผู้ดูแล โดยผู้เสียหายนะครับ ไม่เต็มใจไปด้วยนะครับ จึงเป็นความผิดสำเร็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 318 นะครับวรรค 3 แล้ว จำเลยเป็นคนขับแท็กซี่พาผู้เสียหายไปนะครับแล้วก็พอจะเลี้ยวเข้าบ้านปรากฏว่าได้มีการเลยไปอีกนะครับระยะทางก็ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่า เป็นการพรากสำเร็จแล้วนะครับระยะทางไม่ใช่สาระสำคัญนะครับแต่ว่าเป็นการล่วงอำนาจปกครองของผู้ปกครองแล้วนะครับเป็นการพราก ก็รับโทษกันไปนะครับ ทีนี้ ส่วน กรณีที่เด็ก ยินยอมไปด้วยไม่ใช่เด็กครับผู้เยาว์ก็คืออายุยังไม่อายุเกิน15ปีแต่ยังไม่เกิน18ปีนะครับเต็มใจไปด้วยนะครับก็มีฎีกาที่ปี34นะครับ ฎีกา 1038/34 นะครับ ทนายจะขอ อธิบายตามฎีกาเลยนะครับจำเลยและผู้เสียหายรักใคร่ชอบพอกันฉันชู้สาวนะครับ ผู้เสียหายเต็มใจให้จำเลยร่วมประเวณีด้วย โดยสมัครใจหลังจากนั้นประมาณ20วัน จำเลยจึงสึกจากพระภิกษุ โดยจำเลยและผู้เสียหายอยู่กินฉันสามีภรรยาตลอดมาจนมีบุตรด้วยกัน คนหนึ่ง โดยจำเลยแต่ผู้เดียวเป็นผู้ทำงานหาเลี้ยงผู้เสียหาย พฤติการดังกล่าวแสดงว่าจำเลยมีเจตนาพาผู้เสียหายไปและร่วมประเวณีกับผู้เสียหายด้วย ประสงค์จะเลี้ยงดูผู้เสียหายเป็นภรรยาแม้ขณะเกิดเหตุจำเลยอยู่ในสมณเพศแต่ต่อมาภายหลังจำเลยก็สึกจากสมณเพศโดยสมัครใจและอยู่กินเลี้ยงดูผู้เสียหายตลอดมา จนเกิดบุตรด้วยกัน การกระทำของจำเลยจึงไม่เป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารนะครับ ฎีกานี้จะตัดสินเกี่ยวกับว่า จำเลยกับผู้เสียหายนั้นรักใคร่ชอบพอกันนะครับและก็จำเลยนั้นก็ประสงค์ที่จะ อยู่กินกันดูแลกันนะครับ ศาลฎีกาปีนี้ก็ปี34นี้ก็ตัดสินว่าการทำดังกล่าวไม่เป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารนะครับเพราะว่าเขา รักใคร่ชอบพอกันนะครับแล้วก็เต็มใจไปด้วยเต็มใจร่วมประเวณีนะครับ ต่อมาก็มีการดูแลกันมีจนมีบุตรนะครับ ศาลฎีกาก็ตัดสินไว้ประมาณนี้นะครับซึ่ง การพรากเด็กการพรากผู้เยาว์นะครับก็คือเป็นการล่วงอำนาจปกครอง ของผู้ปกครองบิดามารดาผู้ดูแลนะครับสำหรับ พรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับที่ กำลัง สงสัยกับคดีพรากเด็กพรากผู้เยาว์นะครับฟังคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์สักเล็กน้อยนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับประกอบการตัดสินใจหรืออาจจะเป็นความรู้บ้างนะครับทำอะไรก็ระมัดระวังนะครับช่วงนี้นะครับทุกวันนี้โซเชียลก็ก้าวไกลนะครับสามารถ สื่อสารกัน ต่างๆนานานะครับก็ กฎหมายก็เลยมุ่งคุ้มครองเด็กอาจจะถูกล่อลวงอาจจะถูกการ หว่านล้อมต่างๆนะครับยังไงก็ อย่าไปกระทำนะครับเป็นบาปนะครับก็ ใจเขาใจเรานะครับ บางทีเด็กอาจถูกล่อลวงเยอะไปค้าประเวณีบ้าง ไป ล่วงละเมิดทางเพศบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากเตือนนะครับ แล้วก็ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆถ้า ทำความผิดปุ๊บก็อาจจะเสียเงินเสียทองติดคุกหัวโตนะครับ ก็ระมัดระวังความสุขเพียงชั่วครู่อาจจะนำพาไปสู่ ความวิบัตินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างก็อันไหนมีสาระดีก็นำไปใช้นะครับ ความไม่รู้กฎหมายไม่เป็นข้อแก้ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ